สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคย เราก็ได้เดินทางกันมาถึง EP ที่ 18 กันแล้ว เย้ก็บอกเลยว่าซีรีส์นี้เราก็เดินทางกันมาไกลอยู่นะ เอาดีๆ คลิปนี้เราก็จะมาทดลองไมค์ตัวใหม่นะคือเพิ่งสั่งมาทุกคนก็ถ้ามันดีหรือว่าไม่ดียังไงก็ฝากเมนไว้ด้วยนะว่าแบบแบบไหนดีกว่าแบบเก่าหรือว่าแบบใหม่เอาภารกิจใน EP นี้ของเรานั้นก็คือการพิชิต Trial Chamber หรือว่า dungeon นั่นเอง แต่ก่อนที่เรานั้นจะไปพิชิตกันทุกคนเราก็มีวันนี้ EP นี้เรามีอะไรอัปเดตให้ทุกคนดูเยอะมาก เพราะว่าแบบไปเล่นอะไรแบบว่างๆมานะก็คือแบบจาก 200 day ตอนนี้คือแบบ 245 day แล้ว ก็มาอย่างแรกกันเลยนะคะ ก็คือตอนนี้เราขาดแคลนเพชรกันอย่างมาก เพราะว่าลงถ้ำก็ไม่เจอสักทีเราเลยไปหาใน The End City นะ แต่สรุปคือได้มาแต่ก่อเพชร enchant อุ๊ยจะบ้าตายรายวัน และในส่วนต่อมาเลยเราก็ได้ทำการย้ายฟาร์มไก่ของเราไปแล้วทุกคนเนื่องจากว่าคือถ้าเรายังเอาฟาร์มไก่ไว้ตรงนี้เราก็แบบจะอยู่ที่นี่แบบคือไม่อยากอยู่ที่นั่นคือมัน lag มากๆ เรานั้นเจอทำการย้ายไว้ที่อื่นนะเดี๋ยวเราค่อยพาไปดูกันเดี๋ยวเราขอพาทุกคนรีวิวใกล้ๆกันก่อนก็เดินทางต่อมาทุกคนนี่ตรงนี้ก็จะเป็นยอดเขาเนาะเนื่องจากว่าลดมาหลายปีนะ <laughs> ไม่ใช่ดิลดมาหลายวันเราก็เลยแบบมาสร้างบ้านตากอากาศไว้หน่อยเลยละกันนะเพราะว่าแบบเผื่ออนาคตมัน lag ขึ้นมาจริงๆ เราอาจจะแบบอยู่ที่นี่ไม่ได้เนาะแบบอาจจะสร้างที่นี่ไม่ได้ก็เลยแบบสร้างบ้านไว้บนยอดเขาเลยเด่นๆนี่เลยก็ทำเป็นบ้านทรงญี่ปุ่นอะไรแบบนี้เหมือนญี่ปุ่นเนาะไม่เหมือนเนาะ เอานั่นแหละสร้างตามใจฉันนั่นเองเนาะก็เฝ้านี้เลยก็บอกเลยว่านี่ก็เป็นบ้านตากอากาศนะคือ ไม่มีอะไรมากแค่แบบคือยอดเขาเรามันโล้นเกินไปอะก็เลยแบบหาอะไรแบบมาเด่นๆหน่อยละกันเนาะตอนนี้เลย ก็ตอนแรกคือจะสร้างเป็นหน้า skin เราด้วยแหละแต่คือแบบขี้เกียจ <laughs> เอาเป็นบ้านแล้วกันนะนี่ก็เป็นบ้านแบบง่ายๆใดๆไม่มีอะไรยุ่งยากก็นะนั่งชมวิวอะไรเลื่อยเปื่อยเลยใจของเรานั่นเองและเราก็มาในส่วนต่อมากันเลยนะคะ ทุกคนก็แรกๆแบบนี้ไม่ใช่เลยนี่เลยทุกคนเราก็ได้ย้ายฟาร์มไก่มาอยู่ไกลบ้านของเราเลยก็มาอยู่ตรงจุดนี้นะเพราะว่าตรงจุดนี้เรายังไม่มีอะไรมาสร้างก็เลยแบบเอามาเป็นที่อยู่ของฟาร์มไก่เรานั่นเองก็นี่เลยสร้างง่ายๆตามสูตรที่เราเคยสร้างเนาะก็รอให้มันเติบโตรอให้มันแบบสร้างผลผลิตให้เราไปเรื่อยๆ ก็บอกเลยว่ายัดไปตรงนี้ประมาณ1ประมาณ100ตัวมั้งแค่นี้ก็พอแล้วเพราะว่าแบบยังไงเราก็ไม่ได้กินเนื้อไก่มากอยู่ดีเอาก็มาในส่วนต่อมากันเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะพาทุกคนนั้นไปชมอาณาจักร3อาณาจักรที่เราสร้างกันไว้นะก็บอกเลยว่าเป็นอาณาจักรที่เอาไว้แลกเปลี่ยนกับเหล่าชาวบ้านนั่นเองนะเนื่องจากว่าเราเปิดไอ้นั่นไว้แบบแลกหนังสือตามละแต่ละ biome นะอ่ะมีทุกอย่างก็ biome 3 biome นี้ก็นี่เลยทุกคนก็จะมีอะไรว่า swampland แล้วก็ desert ทะเลทรายแล้วก็อะไรว่า snow town นั่นเองนะแต่ที่แรกที่จะไปก็คือ Desert Town นั่นเองนะก็ตั้งชื่อเมืองไปเลยตาม biome นะก็บอกเลยว่าอันนี้มาคือมันค่อนข้างจะแบบเดินทางไกลนิดนึงก็ biome แห่งนี้นะ เราก็ได้ทำการเอาหมู่บ้าน NPC มาเป็นอาณาจักรของเราไปในตัวด้วยเพราะว่าขี้เกียจสร้างนอกจากเดินไกลแล้วก็เลยแบบเอาหมู่บ้านเองแล้วกันนะอ่ะเดี๋ยวเรานั้นจะขอทำการเดินทางไปเลยนะก็ว่าอนาคตเนี่ยดูแล้วเราน่าจะแบบได้มาสร้างอาณาจักรที่นี่เพิ่มเติมด้วยอีกแน่เลยฟาร์มอะไรอย่างอื่นนะเพราะว่าแบบมันอยู่ใกล้ใน เป้าหมายของเราในอนาคตนั่นก็คือการไปประจนภัยในท้องทะเลนั่นเองนะเพราะมันอยู่ใกล้ทะเลที่สุดและจุดผ่านแรกของสถานีนี้ก็คือพีระมิดนั่นเองก็เป็นพีระมิดที่เรานั้นมาสำรวจใน EP ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว <laughs> และในส่วนต่อมาเลยทุกคนก็ข้างหน้านั้นละก็คืออาณาจักร Desert Town ของเรานั่นเองหรือว่าอาณาจักรทะเลทรายนะก็แต่ละอาณาจักร3อาณาจักรที่เราพูดไปนี้ก็จะมีบ้านตากอากาศของเราอยู่ทุกอาณาจักรเลยแต่ละหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรมากเราก็แค่สร้างกำแพงล้อมรอบไว้นะเพราะว่าแบบเราจะได้แบบแลกของกับ NPC ได้เพราะว่าเนื่องจากว่าแต่ละ biome เนี่ย NPC มันจะมีของที่แตกต่างกันเนาะและนั่นเลยข้างหน้าเรานั้นก็จะเป็นบ้านตากอากาศในอาณาจักรนี้ของเรานั่นเองก็เป้าหมายของเรานั้นก็คือการสร้างหมู่บ้านแต่ละ biome ไปเลยจ้าเพราะว่าแบบของแต่ละอย่างคือแบบมันค่อนข้างจะแบบแตกต่างกันเนาะและนี่เลยทุกคนในบ้านตากอากาศเราก็จะแบบเน้นเอา NPC แลกหนังสือไว้เพราะแบบมันค่อนข้างจะแบบมีประโยชน์ในการใช้เอาชีวิตรอดด้วย <laughs> เรื่องมากส่วนต่อมาเลยก็จะเป็นอาณาจักร Swamp Town นั่นเองก็เป็นหมู่บ้านเช่นกันนะมีกำแพงล้อมรอบเพื่อป้องกันซอมบี้และ monster ที่มันจ้องจะทำร้ายชาวบ้านของเรานั่นเองก็หมู่บ้านนี้ก็มีสิ่งที่เรานั้นโดดเด่นเลยนะคือสมุด mending นั่นเองและนี่เลยก็จะเป็นอาณาจักร Swamp Town ของเรานั่นเองก็ตอนนี้ก็รอให้ NPC มันขยายเผ่าพันธุ์กันไปเรื่อยๆเนาะนี่ก็เป็น NPC ตัวแรกนะที่เรารักษาไว้นะเราแค่ไปอุ้ม NPC อีกตัวมานะแล้วก็โยนของให้มันก็ผสมพันธุ์กันแค่นั้นแหละและส่วนมาตรงนี้ก็จะเป็นที่ทำงาน NPC ที่เล็กสำคัญสำคัญแล้วก็เป็นบ้านตากอากาศของเรานั่นเองเนาะก็ไม่มีอะไรมากทุกคนโล่งๆเอาไว้ชมวิวเช่นเคยและต่อไปก็จะเป็นอาณาจักรสุดท้ายก็คืออาณาจักร Snow Town หรือว่าอาณาจักรหิมะก็บอกเลยกว่าจะเจอคือนานมากก็คือแบบตายแล้วตายอีกน้อยเวอร์ก็บอกเลยว่าอาณาจักรนี้ก็เป็นอาณาจักรที่แบบเวลาเราเบื่อๆหรือว่าคิดอะไรไม่ออกก็จะมานั่ง AFK นั่งชมวิวอะไรไปเล่นๆคือตอนหิมะตกคือมันสวยมากทุกคนและนี่เลยนะก็เป็น NPC ที่เราอุ้มเอามาไว้ในหมู่บ้านเนาะก็โยนไว้2ตัวแล้วก็โยนของเดี๋ยวมันก็ผสมพันธุ์กันเองเนาะก็ทุกคนบอกเลยว่าเวลาหิมะตกคือมันเป็นอะไรที่สวยมากและยิ่งใส่ shadow เลยคือแบบเลิศเลิศบอกเลยว่าเลิศเลิศเลิศมากก็ที่นี่ก็บอกเลยว่าเราก็จะทำให้เหมือนกับแบบที่หมู่บ้าน NPC มีไว้ให้เหมือนที่สุดแต่ก็ดัดแปลงที่เรานั้นตั้งง่ายที่สุดเช่นกันเพราะว่าแบบมันค่อนข้างจะแบบใช้ทรัพยากรเยอะแล้วก็บอกเลยว่าเราลงทุนในการสร้างบ้านไปเยอะมากๆก็ยังเหลือหลาย biome ที่เรานั้นยังไม่เจอนะก็ต้องรอดูอนาคตว่าเรานั้นจะเจอหรือไม่ก็โอเคนะก็ถึงเวลานั้นที่เรานั้นจะไปพิชิต dungeon แล้วเนาะเนื่องจากว่าเราเสียเวลากับการรีวิวทัวร์นู้นทัวร์นี้ไปแล้วเกือบครึ่งคลิปของเราแล้ว <laughs> ก็คือคลิปที่เป็นคลิปพาทัวร์กับคลิปที่เราจะมาพิชิต dungeon เนาะและนี่เลยทุกคนก็เป็น Trial Chamber นั่นเองก็บอกเลยว่าการพิชิต dungeon นั้นไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคนเพราะว่าอุปกรณ์อะไรเราต่างๆนั้นค่อนข้างจะแบบมีเยอะมีอะไรแบบมีมากมายอยู่แล้วนั่นไง Chamber มาแล้วกรงแรกก็บอกเลยว่า การพิชิต dungeon แห่งนี้ก็คือ monster เยอะแล้วก็เป็นแหล่งฟาร์มเวลเช่นดีเนาะแต่สิ่งที่เราอยากได้เลยนั่นคือกุญแจจ้ากุญแจนี่เลยเมื่อเราฆ่าเสร็จแล้ว มันก็จะ drop ของมาให้ แต่สิ่งที่เราอยากได้นั่นคือกุญแจนั่นเอง เมื่อเราได้มา dungeon เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเราก็ทำการสำรวจให้ครบ แล้วก็พิชิตกรงนั้นให้หมด เพราะว่าเรานั้นจะได้ของแล้วก็ได้กุญแจ และเมื่อเราได้เสร็จแล้วเราก็อย่าลืมเคลียร์กับดักเลยทุกคนเพราะว่ามันจะมี monster ที่มันเป็นตัวพายุมาใช้กับดักและป่วนเราไม่หยุด และนี่เลยทุกคนก็จะเป็นกรงที่แบบเอาไว้แลกของแลกอะไรเนาะแต่ระหว่างนั้นขอสำรวจก่อนนี่และเราก็ได้เจอกล่องแล้วก็เจอ hopper ก็ขุดไปด้วยนะเพราะว่าเดี๋ยวเรานั้นจะทำฟาร์มฟาร์มกุญแจด้วยง่ายๆนะเป็นฟาร์มแบบง่ายๆมากใครๆก็สามารถทำได้ ก็นะที่สถานที่แห่งนี้นะก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะมีของเยอะ แล้วก็เหมาะกับการ AFK อีกด้วยก็บอกเลยว่าคือมันถึงขั้นที่แบบจะต้องเตรียมเตียงนอนไว้ให้เลยอะคือแบบสุดยอดแค่ไหนอะระหว่างนี้เราก็มานั่งเคลียร์ monster ก็บอกเลยว่าค่อนข้างจะแบบเยอะมากๆก็นั่นแหละเราก็แลกกับการที่แบบต้องสุ่มของสุ่มอะไรนะทุกคนและระหว่างตามทางนั้นก็จะมีของให้ทุกคนนั้นได้กงได้เก็บอะไรกันเยอะแยะมากมายบอกคือตอนนี้ของรกมากอะเมื่อเราได้ของแล้วนี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกล่องที่แบบเอาไว้แลกกุญแจสีน้ำเงินนะว่าเมื่อเราใช้อุปกรณ์หรือว่าใช้น้ำยา Bad Omen นั้นแล้วเมื่อเรามาใช้มันจะทำให้เรานั้นได้ monster ที่มันโหดขึ้น แต่ก็แลกกับการที่เรานั้นจะได้ของเยอะเช่นกันเพราะบอกเลยว่านี่เลยทุกคนเราก็ได้เจออีตัวพายุแล้วตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ป่วนที่สุดใน Trial Chamber หรือว่า dungeon แห่งนี้ก็มันจะเป็นตัวที่แบบมันสามารถกดพวกกับดักอะไรได้เพื่อมาขัดขวางเราเนาะหรือว่ารบกวนเราก็ว่าจะตามให้มันแบบตีพวกนี้ยากเพราะว่าแบบมันจะวิ่งซิกแซกลงรูไปลงรูมาทำให้เราตีไม่ได้เนาะไอตัวน้องพายุนี้มันก็จะเอาไว้ drop ของที่เอาไว้ craft อาวุธล่าสุดนั่นก็คือค้อนนั่นเอง เพราะว่าแบบมันเป็นอาวุธล่าสุด แต่มันค่อนข้างจะแบบใช้ยากนิดหนึ่งเนาะก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้การจะตีเจ้าพวกนี้ให้ได้ง่ายๆนะก็อย่าลืมทุบกับดักรอบๆนะเพราะว่ามันชอบไปกดเปิดไม่รู้เป็นบ้าอะไรคือคนมันมีมืออ่ะไหนไหนเดี๋ยวก็มาแล้วเราเคลียร์เสร็จแล้วเรามาซูมของกันดีกว่า ก็ไอ้กุญแจสี copper สีส้มๆเนี่ยมันก็ยังแบบได้ของไม่ดีมากเนาะเพราะว่าภารกิจที่เรามาไปอุ้ยอุ้ยในที่สุดก็เจอไอ้นี่แล้วทุกคนเป็นอะไรว่ามีแผ่นศิลาจารึกด้วย dungeon แห่งนี้ก็จะมีห้องลับที่เราเอาไว้ให้เราหาของมีอุปกรณ์มีของต่างๆ อย่างแผ่นศิลาจารึกแบบนี้ก็บอกเลยว่าได้อุปกรณ์มาเยอะมาก แต่ภารกิจนี้ของเราก็คือการมาหาเพชรทุกคน <laughs> คืออยากได้เพชรอ่ะเมื่อเราพิชิตอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนต่อไปก็คือการทำฟาร์มกุญแจจ้าก็ฟาร์มกุญแจเนี่ยสร้างง่ายๆแต่ก่อนอื่นเลยทุกคนเรานั้นจะต้องเคลียร์พื้นที่รอบๆนี้ให้มันแบบง่ายต่อการเดินหาเดินอะไรเพราะตอนนั้นคือมันเหมือนเขาวงกตดีๆนี่เอง ก็ระหว่างนี้เราก็ได้ไปเคลียร์พื้นที่เคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บอกแล้วค่อนข้างจะแบบใช้เวลานิดนึงนะเดี๋ยวเราจะของมาแลกของแลกอะไรเราก็มาเก็บของเคลียร์ของแล้วก็แบบบล็อกเยอะมากเราก็มาสุ่มของย้อมใจนิดนึงนะก็มาดูกันว่าได้อะไรมั้งอุ้ยก็บอกเลยว่ายังไม่ได้เพชรได้อะไรเลยอะทุกคนเราต้องแบบเอายา Bad Omen มาใช้สักทีก็โอเคนะเราเคลียร์พื้นที่กันมานานพอสมควรและถ้างั้นเดี๋ยวเรานั้นจะมาทำฟาร์มกุญแจกันเลยแล้วกันนะคะ ทุกคนก็ฟาร์มกุญแจนี้สร้างง่ายๆเลยก็อย่างแรกเลยทุกคนเรานั้นจำเป็นจะต้องเลือกกรงเอาง่ายๆคือเราจะทำทุกกรงนั่นแหละ <laughs> ไม่พูดเยอะอะเมื่อเราวางกรงเสร็จแล้วก็วางกล่องจุดเก็บของแล้วก็ hopper ให้มันเชื่อมลงแบบนี้ และระหว่างนั้นเราก็เอา netherrack มาวางไว้รอบๆนะก็เห็นอย่างนี้แล้วทุกคนก็คงรู้แล้วแหละว่าเราจะทำฟาร์มแบบไหนก็นี่เลยเอาไฟแช็กมาจุด ก็คือเนื่องจากว่าของจาก monster drop เนี่ยคือเราค่อนข้างจะแบบมีเยอะแล้วอะคือไม่อยากได้เราเลยแบบเอาเป็นการเผาฆ่ามาแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่เราอยากได้นั่นก็คือของที่มัน drop มาจากกรงนั่นเองก็นั่นแหละแค่นั้นง่ายๆได้เห็นไหมแค่นี้เสร็จแล้วทุกคนก็เราก็วางกระจกหรือวางอะไรก็ได้แบบรอบๆนะวางบล็อกอะไรก็ได้ให้เราเห็นก็ไว้มาติดตามกันใน EP หน้านะทุกคนว่าการสร้างเสร็จแล้วแล้วเมื่อเราใช้น้ำยา Bad Omen ที่นี่จะเป็นอย่างไรบ้างนะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราอยู่เสมอด้วยนะสำหรับวันนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ